กว่า2 ทศวรรษที่ผ่านมา ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้หยั่งรากและเติบโตเพื่อให้คนไทยทุกคนที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยได้รับความคุ้มครองหลักประกันสุขภาพอย่างถ้วนหน้าด้วยความมั่นใจ ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่รู้จักกันในชื่อสิทธิบัตรทอง หรือ 30 บาทรักษาทุกโรค เป็นสิทธิสวัสดิการที่รัฐจัดหาให้คนไทยกว่า 48 ล้านคน ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึง ตามที่พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2545 กำหนดไว้ โดยมีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.เป็นหน่วยงานของรัฐ ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และคณะกรรมการควบคุมคุณภาพ และมาตรฐานบริการสาธารณสุข มีภารกิจบริหารจัดการเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสนับสนุนให้มีระบบหลักประกันสุขภาพที่ครอบคลุมทุกคน ทุกมิติ บริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ทุกคนเข้าถึงได้ โดยไม่เกิดวิกฤตทางการเงิน จากการรักษาพยาบาล และไม่ต้องล้มละลาย เพราะการเจ็บป่วยจากโรคค่าใช้จ่ายสูง ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระยะที่ 1 ปี 2546 ถึง 2550 เส้นทางเดินสู่หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า สร้างความครอบคลุมหลักประกันสุขภาพให้กับคนไทย ระยะที่ 2 ปี 2551 ถึง 2554 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงบประมาณ และการคุ้มครองสิทธิ ระยะที่ 3 ปี 2555 ถึง 2559 ความยั่งยืนของระบบหลักประกันสุขภาพ ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม และเป็นเจ้าของ ระยะที่ 4 ปี 2560 ถึง 2565 สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดกลไกเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐาน จากผลงานที่ปรากฏทำให้สปสช.ได้รับการยกระดับเป็นองค์การมหาชนกลุ่มที่ 1 พัฒนาและดำเนินการตามนโยบายสำคัญของรัฐเฉพาะด้าน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ปัจจุบันเป็นฉบับที่ 5 ปี 2566 ถึง 2570 ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างครอบคลุมตามความจำเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีประสิทธิภาพและความยั่งยืนด้วยกลไกการบริหารจัดการที่ดำรงไว้ซึ่งธรรมาภิบาล สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ มุ่งพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์และมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์จากทุกภาคส่วน เป็นตัวแทนของประชาชน ในการจัดหาบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ให้ประชาชนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมตามความจำเป็น และด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ หน่วยบริการ บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข และภาคประชาชน ร่วมกันทำงานแบบเครือข่ายกับสปสช.สู่การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารกองทุน และความยั่งยืนด้านการเงินการคลัง มุ่งสร้างดุลยภาพการมีส่วนร่วมของภาคียุทธศาสตร์ เพิ่มศักยภาพสู่การเป็นองค์กรประสิทธิภาพสูง ประชาชนเชื่อมั่นได้ว่าจะได้รับความคุ้มครองหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ด้วยความมั่นใจ รวมถึงการมีช่องทางติดต่อ สอบถามข้อมูล และคุ้มครองสิทธิให้แก่ประชาชนทุกวัน ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วย Contact Center 1330 ที่พร้อมให้บริการข้อมูล สิทธิประโยชน์ แนะนำวิธีใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพอย่างถูกต้อง รับเรื่อง ร้องเรียน ร้องทุกข์ คุ้มครองสิทธิให้แก่ประชาชน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พร้อมที่จะเป็นองค์กรขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพ ร่วมกับทุกภาคส่วน ก้าวสู่ทศวรรษที่ 3 อย่างมั่นคง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนด้านสุขภาพของคนไทย ให้ได้รับความคุ้มครองด้านหลักประกันสุขภาพอย่างทั่วหน้าด้วยความมั่นใจต่อไป